ก็สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนนะครับบทเรียนวันนี้นะครับ ก็จะเป็นบทเรียนคือการนำผลงานของเรานะครับ ไป render ออกมาให้เป็นภาพเสมือนจริงในโปรแกรม KeyShot นะครับผมโอเคนะครับ โปรแกรม KeyShot คืออะไร ถ้าแบบผู้อธิบายง่ายๆ แค่ภายใน สิบ วิก็คือเป็นโปรแกรม render render ผลงานให้ออกมาเสมือนจริงแค่นี้ครับผม ซึ่งโปรแกรม KeyShot นี้เราสามารถหาซื้อได้ตามเว็บของอ่าของ KeyShot นะครับผมสามารถหาซื้อได้เลย ซึ่งปัจจุบันน่าจะมีเวอร์ชันสิบ แล้วมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมอ่าแต่ที่ผมใช้ผมใช้ของเวอร์ชันเจ็ด นะครับ เพราะว่าอ่าผมรู้สึกว่าเวอร์ชันเจ็ด มันมันพื้นฐานง่ายๆดีครับผมก็เลยใช้ติดตั้งอันนั้นดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะนำผลงานไป render ใน KeyShot นะครับผมอันดับแรกนะครับ คือน้องๆจะจำเป็นจะต้องมีโปรแกรม ZBrush เวอร์ชันสองพันสิบเก้า ขึ้นไปนะครับผม ถ้าต่ำกว่านี้มันจะไม่ plug-in เข้าหากันนะครับผม ซึ่งโปรแกรม ZBrush กับ KeyShot นะครับ มันสามารถ plug-in เชื่อมต่อกันได้เลยนะ คือแบบสามารถกด render ประมวลผลให้กับโปรแกรมได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกดโปรแกรมแล้วก็อะไรแบบว่าต้องกดอะไรซ้ำซ้อนนะครับ คือมันไม่จำเป็นเลย มันสามารถกด plug-in เชื่อมกันได้เลยนะครับผม แต่ต้องย้ำอีกรอบนะครับว่าต้องเป็น สองพันสิบเก้า ขึ้นไปนะครับผม มันถึงจะเชื่อมได้ ถ้าเป็น สองพันสิบหก หรือต่ำกว่านี้มันจะไม่สามารถเชื่อมได้นะครับผม เพราะมันถือว่าเป็นเวอร์ชันที่เก่าเกินไปนะครับ อ่า อย่ามัวเสียเวลาเลย อ่า เรามาลองดูกันนะครับ อันนี้เป็นโมเดลที่ผมปั้นไว้ก่อนหน้านั้นนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ ซึ่งผมชอบอันนี้ก่อนที่เราจะ render นะครับ อันดับแรกผมขอ อันนี้ผมขอแนะนำนะ แนะนำเฉยๆ ก็คือถ้าสมมุติเราต้องการอยากให้ตัวโมเดลมีความแบบมันวาวให้มันดูเสมือนจริงมากที่สุดนะครับ ผมแนะนำว่าใช้ toy พลาสติกจะดีกว่านะครับผม คืออันเนี้ยมันจะได้รูปแบบ texture เหมือนตัวโมเดลของเล่นนะครับผมที่มีความมันวาวครับ เหมือนพวกงาน soft vinyl อะไรเงี้ยครับผม จริงๆถามว่าเลือกอันไหนก็ได้นะครับ จริงๆแล้วแต่เราชอบ แต่ส่วนตัวแล้วผมแนะนำว่าใช้ toy พลาสติกกับอ่า basic material สองเนี่ยสองอันเนี้ยกำลังดีนะครับผม จริงๆ อันอื่นใครคิดว่าดีก็ลองได้นะครับผม โอเคนะครับ นี่คือเป็นตัวโมเดลที่ผมปั้นเสร็จแล้วเนาะเนี่ยประมาณนี้ ผมให้มันเป็น material ตัว toy พลาสติกนะครับผม อันดับแรกนะครับ เราจะเป็นจะต้องติดตั้ง KeyShot ก่อนนะครับผม ถ้าเกิดเราไม่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ติดตั้งโปรแกรม KeyShot มันจะไม่สามารถเชื่อม plug-in ต่อกันได้นะครับผม หลังจากนั้นพอเราติดตั้งโปรแกรม KeyShot เสร็จแล้วปุ๊บ ไปที่ Render ตรงนี้ครับผม ไปที่หัวข้อ Render นะ Render ตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วให้ไปคำว่า Render นี่ครับผม เออไม่ใช่ครับ External Render นะครับผม เห็นไหมมันจะมี KeyShot ขึ้นมา ให้เราติ๊กตรง KeyShot ตรงนี้ครับ เป็นสีส้มก่อน พอมันเป็นสีส้มปุ๊บ อ่า แล้วเรามาอธิบายตรงสามตรงนี้ครับ Auto Mode คืออะไร ก็คือเหมือนประมาณว่าทุก layer ที่เราปั้นมาทั้งหมดนะครับ มันจะรวม merge เป็นอันเดียวกันในลงในโปรแกรม KeyShot นะครับผม โอเคนะครับ ส่วน Group by Material ก็คือมันจะกรุ๊ปทั้งหมดของ Material ทั้งหมดที่เราปั้นนะครับ ก็คือผมทำเป็น toy พลาสติก ทุกอย่างมันจะเป็น Material toy พลาสติกหมดเลยนะครับผม โอเคนะครับ แต่ถ้าสมมุติกรณีที่แบบว่าเอ้ยตาผมให้เป็นพลาสติก แต่ว่าอ่าส่วน body เป็นแบบพวก basic อะไรเงี้ยครับผม ก็คือหรือพูดง่ายๆว่ามันจะ group ตาม material ที่เรา paint นะครับผม ถ้าสมมุติมีตาเป็น toy พลาสติก แต่ body เป็น basic material มันก็จะแยกเป็น material สองอันนะครับผม ส่วนอันนี้นะครับผมติ๊กอันนี้ก็แค่ส่งตัวโมเดลนะครับผม ก็คือส่งทั้งหมดที่เป็นค่าสีจะส่งประมวลผลให้หมดเลยนะครับ ก็คืออันนี้ถามว่าเราติ๊กหมดเลยได้ไหม ก็ติ๊กหมดได้เลยนะครับ แต่กรณีแบบว่าถ้าสมมุติเราต้องการแบบว่าอยากจะจิ้มส่วน body ของ layer นะครับผมให้แบบว่าแยกจากกันได้ก็ติ๊ก auto merge นะครับผมให้เป็นสีดำอย่างนี้นะครับผมอย่างนี้เนาะถ้าเป็นสีดำนี้แสดงว่าทุก layer เราสามารถแบ่ง part ได้ แต่ถ้าเป็นกรณีที่แบบเราคลิกตรง auto merge ปุ๊บแสดงว่าทุกอย่างมันจะรวมกันหมดเลยนะครับผม อ่าก็ลองติ๊กทั้งหมดเลยก่อนก็ได้ครับเล่นๆดูนะครับผม อ่าพอเสร็จแล้วปุ๊บพอเรากดตั้งค่าแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมให้เราทำการกดตรงคำว่า บี พี อาร์ นะครับผม กด บี พี อาร์ ใช่ไหมครับอ่าผมจะกดปุ๊บ เดี๋ยวตัวอ่าถ้าระหว่างที่นะครับผมตอนนี้ก็รอประมาณประมวลผลกันนะครับ เนี่ยแล้วมันจะมีตัวโปรแกรม KeyShot ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวผมจะตัดภาพเป็น KeyShot นะครับพอเปิดโปรแกรม KeyShot มามันจะขึ้นหน้าต่างนี้นะครับผมประมาณนี้เลย ซึ่งโปรแกรม KeyShot นี้สำหรับมือใหม่ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าสมมติกรณีที่แบบว่าอะไรยังไม่คุ้นเคยอ่านอันนี้เดี๋ยวผมจะเสริมโปรแกรม KeyShot ให้นะครับผมอธิบายแบบคร่าวๆง่ายๆนะครับผมสำหรับมือใหม่นะถ้าสมมติเรากด บี พี อาร์ แล้วมันไม่ขึ้นแบบแสดงหน้าจอผลงานแบบนี้เลยก็กด บี พี อาร์ ตัว ZBrush อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคครับตัวผลงานเราก็จะขึ้นมาที่หน้าต่างโปรแกรม KeyShot แล้วนะครับผม โอเคนะครับอ่าก่อนที่เราจะมาเริ่ม render งานนะครับแล้วผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับผมอ่าเดี๋ยวให้น้องๆครับสังเกตตรงตรงนี้ครับผมไอ้ดะที่มี Tumble Pan แล้วก็ Dolly Dolly นะครับผม <laughs> Pan ตรงนี้ครับก็คือเหมือนประมาณว่าอารมณ์เหมือนเป็นแบบฟังก์ชัน move ใน ZBrush นะครับก็คือเคลื่อนย้ายมุมมองแค่นี้เองครับผม Tumble ก็คือเหมือน rotate หมุนหน้าจอประมาณนี้นะครับผม ส่วน Dolly นะครับผมก็แค่แบบซูมเข้าซูมออกอะไรอย่างนี้นะครับพอเราได้โมเดลนะครับเราก็จัดวางท่าที่เราต้องการนะครับผมกรณีสำหรับประมาณว่าถ้าสมมุติว่าเราเปิดโปรแกรม KeyShot นะครับผมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไอเมนูแถบด้านซ้ายมันหายไปไหนหมดไม่ต้องตกใจนะครับก็แค่กดตรง Library ตรงนี้ครับผมมันจะขึ้นให้นะครับผมตรงนี้เช่นกันครับผมตรงโปรเจกต์ตรงนี้ถ้ามันหายก็แค่กดตรงโปรเจกต์ข้างล่างนี้นะครับผมแค่นี้เองนะครับ หลังโอเคครับ หลังจากที่เราได้ วางโมเดลที่เราต้องการเนาะ ตรงนี้ครับผม perspective ตรงนี้ครับ ก็คือระยะมิติในการที่เราอยากให้ตัวโมเดลนะครับ มีมิติขนาดไหน อ่า ถ้าเป็น สองร้อย สุดปุ๊บ มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับผม ไม่สามารถตอบได้ว่าแบบไหนจะดีกว่า ให้เราไปดูตรงนี้ครับผม อ่าอะไรนะ ให้เราทำการกดดับเบิลคลิกที่ตัวโมเดลนะครับ กดดับเบิลคลิกตัวโมเดล จะเห็นไหมครับว่า Material Toy Plastic นะครับผม คือตอนเนี้ย ในตอนก่อนในลงนะ ตอนที่อยู่ในโปรแกรม ZBrush นะครับ คือผมเลือกเป็น Toy Plastic จะเห็นไหมครับว่าเนี่ย ทุกอย่างครับ มันเป็น Material Toy Plastic เลยนะครับผม โอเคนะครับ เนี่ย โอเคหลังจากนั้นพอเรากดดับเบิลคลิกนะครับผม ให้เราทำการเห็นไหมปรับเป็นโหมดก่อน Advanced Advanced นะครับผม โอเคครับ หลังจากที่เรากดดับเบิลคลิกตัวโมเดลนะครับ อ่า ตอนแรกมันเป็นโหมด Advanced ตรงนี้เนาะ ให้เรากดเป็นโหมดนี้ก่อนครับ Depth Field ตรงนี้ครับผม Depth Field อ่า ให้เป็นอย่างนี้กันนะครับผม คือให้เป็นตั้งค่าแบบเริ่มต้นก่อนนะ พอเรากด Depth Field เสร็จแล้วปุ๊บ ให้เราเปลี่ยนเป็นโหมดพลาสติกไปเลย เห็นความเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไหมครับ ตัวโมเดลเราจะมีความด้านๆ ดูเหมือนเสมือนจริงออกมานะครับผม ตรงนี้นะครับ มันจะสามารถปรับความมันวาวได้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ถ้าหากเราต้องการอยากให้มันวาวมากก็แค่ไปที่สุดเลยนะครับผม ซึ่งอันนี้เหมือนเช่นเคยครับ อยู่ที่ความชอบของเรานะครับผม อันนี้ก็จะเป็นความอันนะปรับความอารมณ์เหมือนประมาณว่าตัว ก็คือมันเหมือนทุกอย่างครับผมก็คือมันเหมือนเป็นการปรับค่าความมันวาวของตัวโมเดลนะครับผม อย่างข้างบนนะครับก็แค่ตัวปรับความเงา ความเงาของตัวโมเดลนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นความค่าความเข้มข้น ของตัว โมเดลนะครับ ก็คือตัวสีนะครับผม ถ้าเราปรับไปแบบอ่าไปทางด้านซ้ายสุดจะเห็นไหมครับว่ามันจะดูแข็งเกินไปนะครับผม เราพยายามปรับ อ่าตัวโมเดลให้มันดูแบบอ่อนๆหน่อยนิดนึงนะครับผม ประมาณอย่างนี้นะครับ อ่าซึ่งอันนี้อยู่ที่ความชอบนะครับผมไม่สามารถกะได้แบบไหนจะดีกว่า ถ้าเราอยากให้เป็นเงาเงาสุดเลยเลยก็เนี่ยครับ ก็ไปสุดๆไปเลยอย่างเงี้ยครับผม แต่แค่ว่าก็ต้องดูนะครับผมว่าถ้าเกิดเราปรับไปสุดเกินไป มันจะแบบว่าอ่า มันอาจจะแข็งเกินไปก็ได้นะครับผม ตัวงานอาจจะดูแข็งเกินไปนะครับ สมมุตินะครับว่าผมอยากได้แบบนี้ สมมุตินะครับผมผมอยากได้ลักษณะ ตัวงานเป็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เราไปที่คำว่าอะไร ตรงนี้ครับผมเห็นลูกโลกตารางไหมครับผม environment ตรงนี้ครับผม ไปที่ color ตรงนี้ครับผม ตรง color ตรงนี้ก็คือเลือก background นะครับผม เราอยากได้ background สีไหน เลือกได้เลยนะครับ เนี่ย สีแดง สีฟ้า เลือกเอานะครับ แล้วแต่ความชอบเลย แล้วก็กดโอเคนะครับ ถ้าเราต้องการ ถ้ารู้สึกว่า เอ้ย ผมตั้งค่ามันแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตรงความเมาก็ลองปรับก่อนก็ได้นะครับ ให้มันเข้า โอเคนะครับผมไปที่ตารางมาไปที่ลูกโลกตารางเหมือนเดิมนะครับ อ่า สมมุติกรณีที่แบบเราต้องการอยากให้มีเงาสะท้อนครับ ให้กดคำว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ตัวโมเดลให้มีเงาสะท้อนนะครับ ให้เราไปตรงนี้ครับผมตรง ground นี้ครับผม ground shadow ตรงนี้โอเคนะครับผมก็คือเป็นตัวเงาโมเดลเดี๋ยวนี่ก่อนนะครับ เห็นไหมเงาตรงนี้สีดำๆนะครับ ถ้าเราต้องการให้เปลี่ยนเป็นสีก็แค่เลือกสีตามโทนที่เราต้องการนะครับผม อ่าประมาณนี้ อ่า สมมุตินะครับ เอาแบบนี้ ส่วนถ้าเกิดเราต้องอยากได้เป็นเงาสะท้อนนะครับผมเป็นเงาสะท้อนแบบเหมือนเหมือนเราส่องแม่น้ำนะครับ ให้เป็นเงาสะท้อนนะ ให้เราติ๊กคำว่า ground reflection ตรงนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ เห็นไหมมันจะมีเงาสะท้อนให้ ถ้าเกิดเป็นพื้นหลังสีดำนะครับ ข้อดีของมันคือจะทำให้ตัวโมเดลนะครับเห็นเขาเรียกนะ detail ลักษณะต่างๆ ได้เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือประมาณว่าตรง reflection ตรงนี้นะครับ มันจะมันจะมีความเข้มจนเกินไปนะครับผมก็เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดเราไม่ซีเรียสอะไรนะครับผมก็สามารถ render ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราซีเรียสก็ลองเลือกสี พยายามอ่อนๆหน่อยก็ได้ อ่า ประมาณอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือประมาณว่าพยายามอย่าเลือกสีดำดำสุด อย่าเลือกขาวขาวสุด เลือกกลางๆดีกว่านะครับผม ประมาณนี้ นะจ๊ะ โอเค พอเสร็จแล้วปุ๊บ ให้เรา ติ๊กไปที่ว่านี่ครับผมตรงลูกตะข่ายครับ environment ตรงนี้ครับผม ตรงโหมดนี้นะคะ จะเป็นโหมดกำหนดแสงครับ อารมณ์เหมือนประมาณว่าเราอยากได้แสงเป็นโทนแบบไหนดีกว่าเนาะ ไอ้พวก outdoor studio อะไรเงี้ยครับผม อันเนี้ยผมมองว่า มัน ซับซ้อนเกินไปนะครับ ผมแนะนำว่า interior ตรงนี้ครับผม ถ้า พูดถูกป่าวะ <laughs> โอเคนะครับผม อ่า หรือ อ่า inter ตรงนี้ก็ตรงนี้ครับผม คือตรงนี้ครับ เราสามารถ เลือก ลักษณะแสงได้เลยนะครับ ว่าเราอยากได้แสงเป็นโทนแบบไหน อยากได้แสงเป็นแบบโทนห้องน้ำจะให้ความรู้สึกถึงโหมดลึกลับหน่อยนะครับผม ถ้าเกิดมันมืดเกินไปก็กดลูกศรตัวชี้ขึ้นนะครับผม เพิ่มแสงได้นะครับ เห็นไหมเพิ่มแสงได้ ถ้ารู้สึกเอ้ยไม่ชอบพี่ แล้วก็ลองเลือกอันอื่นนะครับ อ่า โอเคนะครับ หลังจากที่เรากดตรงคำว่า render แล้วนะครับผม อ่า มันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ให้เราทำการปรับอันนี้ตรง name ก็ไม่อะไรมากครับ ก็แค่เปลี่ยนชื่อนะครับ เราอยากได้ชื่อชื่ออะไรครับ ก็แค่เปลี่ยน